สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันที่ สี่ เมษายนนะคะ วันพฤหัสที่ สี่ เมษายน จัดส่งพรุ่งนี้นะคะ วันศุกร์ที่ ห้า เมษายนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันวันพฤหัสนะคะ ปกติวันพฤหัสแม่ค้าหยุดเนาะ พอดีว่าวันเสาร์นี้นะคะ เป็นวันจักรี เป็นวันหยุดนะคะ ทางปน ของแม่ค้าเขาปิดทำการเนาะ ก็เลยต้องมาเจอกันวันพฤหัสอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อจะส่งให้วันศุกร์นะคะ จัดส่งของวันศุกร์ของจะถึงลูกค้าประมาณเสาร์อาทิตย์หรือจันทร์ไม่เกินนี้ เบื้องหลังเขานำจ่ายตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าเบื้องหน้าไปรษณีย์เขาจะปิดรับของ แต่เบื้องหลังคือเขาต้องนำจ่ายของออกตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ตามปกติเลย ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะคะ ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะ คลิปนี้โปรเคลียร์ตู้ มีมาเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะคะ ค่าส่งเหมา ห้าสิบ ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ซื้อ สิบ แถม สอง นะคะ สามารถเลือกเอาในคลิปได้เลยนะคะ ก็มีมาไม่ ไม่กี่ชนิดหรอก ก็เลือกฟอร์มที่มันพอได้มาให้นะคะ ยังไงก็ลองเลือกเลือกชมชมดูเนาะ สนใจต้นไหนนะคะ โทรได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้ก็ได้ เป็นหน้าแชทไลน์แม่ค้าเองนะคะ หรือใครไม่สะดวกทักแชท ทักไลน์ ทักเฟซ ก็โทรมานะคะ โทรมาแต่ขอให้มีชื่อบอน เราจะได้คุยกันได้นะคะ ถ้าโทรมาละไม่มีชื่อบอนน่ะ เราคุยกันต่อไม่ได้ มันจะทำให้เสียเวลานะคะ เพราะแม่ค้าเป็นแอดมินคนเดียว รับสายคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ตอบลูกค้าท่านอื่นด้วยนะคะ แต่ถ้าจะให้ไวก็คือพิมพ์มาในไลน์ได้เลย อันนั้นก็คือจะอ่านเสร็จสรุปยอดให้ทันทีก็จะไวกว่านะคะ แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้าใครจะโทรมาขอชื่อบอนให้แม่ค้าด้วยนะ ถ้าบอกแค่ว่าใบแดงๆอย่างเงี้ย มันแดงไปหมด เดี๋ยวเราจะเข้าใจไม่ตรงกันแดงลูกค้ากับแดงแม่ค้าน่ะมันแดงไม่คนละแดงไง เดี๋ยวมันได้ไม่ตรงใจกัน ขอชื่อบอนนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำการสรุปยอดให้นะคะ เอาชื่อคร่าวๆมาก็ยังดีนะ ถ้าไม่รู้เลย เอาต้นไอ้นั่นน่ะ อ่า แม่ค้าก็จะบอกต้นชื่ออะไรคะ ไม่รู้ว่าชื่อไอ้นั่นน่ะ อะไรว่าอะไรเงี้ย มันจะคุยกันต่อไม่ได้ เข้าใจไหมคะเนาะ คุยกันต่อไม่ได้เลย เราก็จะคาสายกันอยู่อย่างนั้นละจ้ะ นะ แม่ค้าก็จะไปทางไหนไม่ได้เลยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็จดให้แม่ค้าสักหน่อย จดชื่อบอน หรือไม่ก็จำ จำคร่าวๆนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง คำก็ยังดีนะคะ อ่า แล้วก็แจ้งกับแม่ค้าได้เลยว่าเอาต้นไหนกี่ต้น ขั้นต่ำแม่ค้าขอ ซี เอฟ สักสามต้นขึ้นไปนะคะ จัดส่งให้ มีปลายทางให้ทั้งหมดนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาททดไว้ในใจมีปลายทาง แต่ถ้า ซี เอฟ ถึง ห้า ต้นขึ้นไปแถม หนึ่ง สิบ ต้นขึ้นไปแถมสองนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงห้าไม่ถึงสิบก็ขอเป็นขั้นต่ำสามต้นนะคะแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้ค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะโปรเคลียร์ตู้วันนี้มีอะไรให้บ้างเริ่มที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าวิษณุนะคะ วิษณุวันนี้มีมาให้คัดมาให้ทั้งหมด สิบเอ็ดต้นนะคะวิษณุนะจะมีแค่นี้นะมันหมดรุ่นแล้วมันไม่โตนะคะไอ้ที่โตๆนะขายไปจนจะหมดแล้วที่เหลือก็ยังเล็กๆอยู่นะคะมีวิษณุนะ สิบเอ็ดต้นนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นวาสุกรีนะมีต้นเดียวนะคะแล้วก็เป็นนพเก้านพเก้าก็มีให้หนึ่งต้น แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นไกรทองประเสริฐนะคะไกรทองประเสริฐมีให้สองต้นจ้ะฟอร์มป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะห้าสิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่งซื้อสิบแถมสอง ห้าสิบบาททุกต้นเลยนะคะคลิปนี้ต่อมาตรงนี้มีชื่อว่าสีปราดนะคะสีปราดมีสามต้น มีลูกแทงขึ้นมาแล้วด้วยนะ นะจ๊ะเนี่ยอันนี้ก็มีสองต้นในกระถางอันนี้ก็มีลูกอันนี้ก็มีลูกนะคะสีปราดโตขึ้นกับสีสวยมากนะคะห้าสิบบาทเช่นเดียวกันมีสามต้น แล้วก็จะมีเป็นรัตนสิน อ่ารัตนสินนะคะไม้อยู่กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะรัตนสินนะคะมีอยู่สี่ต้นนะห้าสิบบาท อันนี้เป็นนารีบูรพานารีบูรพาก็อยู่ที่ห้าสิบบาทฟอร์มป้ายมาแล้วแบบนี้นะ นี่นะจ๊ะมีอยู่สามต้นอันนี้เป็นพญาพันวังค่ะมีต้นเดียว อันนี้เป็น หงสุวรรณนะคะหงสุวรรณนะคะมีต้นเดียวห้าสิบบาทด้านหลังอันนี้เป็นนายทองเหม็นจ้ะมีอยู่แค่สองต้นนะคะห้าสิบบาทจ้า ขยับมาตรงนี้ก่อนอ่ะอันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะเริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้มีต้นเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะมีนามว่าพระบังโพยภัยนะคะ พระบังโพยภัยนี่จ้ะมีอยู่แค่สองต้นนะตัวนี้โตขึ้นพื้นใบก็จะออกเป็นสีขาวบริสุทธิ์เลยกระดูกออกสีเขียวสวยโตขึ้นสวยมากสะโพกกว้างลวดลายจะเหมือนลายไทยลายเส้นของเขาที่กระดูกจะเหมือนลายไทยเลยนะคะชื่อว่าพระบังโพยภัยนะคะนี่จ้ะมีอยู่สองต้นก็ให้ไปห้าสิบบาทเช่นเดียวกันอยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะตับเดียวกับผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนั่นเองนะคะตัวนี้น่าเก็บนะคะน่าเก็บ ต่อมานะคะแล้วก็จะมีเป็น หนุมานสืบมรรคานะคะหนุมานสืบมรรคาป้ายมาแล้วแบบนี้มีต้นเดียวเนาะห้าสิบบาทนะคะแก๊งนี้เป็นมณีสัตบันจ้ะก็ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะอมชมพูมาแล้วแบบนี้เลย ขยับมาทางด้านนี้จ้ะเป็นแก๊งชายชล นะคะคัดมาให้ได้เท่านี้สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ดต้นชายชลนะคะมีมาทั้งหมดสิบเอ็ดต้นฟอร์มป้ายแดงแบบนี้เลยต้นละห้าสิบบาทนะคะเอาไปห้าสิบบาทซื้อห้าแถมหนึ่งนะจ๊ะซื้อสิบแถมสองลูกค้าก็เลือกเอาได้เลยว่าเอาอันไหนยังไงบ้างนะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบมีปลายทางให้จ้ะ ด้านหลังนะคะ ถัดไปจากชายชลตรงนี้มีชื่อว่าหงเหมราช นี่นะจ๊ะ หงเหมราชก็ห้าสิบบาท กระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางสี่นิ้วลูกค้าไป up size เอาได้เลย มีอยู่สี่กระถางนะคะ หงเหมราช ขยับมาตรงนี้จ้ะ ตรงนี้เป็นเอ่อองค์หญิงทอฝันนะคะ มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝัน มีด้วยกันทั้งหมดอยู่เจ็ดกระถางนะคะ เป็นฟอร์มติดด่างมาแล้วแบบนี้ นี่นะคะ ติดด่างแล้วทุกต้นนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันจ้ะ นี่นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ห้าสิบบาท อ่า มีอยู่เจ็ดต้น แล้วก็จะมีเป็นสีมหาโพธิ์ สีมหาโพธิ์ก็ห้าสิบบาทเหมือนกัน ห้าสิบบาททั้งคลิปนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง ซื้อสิบแถมสอง มีอยู่สี่ต้นจ้ะ สีมหาโพธิ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายของเราตรงนี้เป็นบันดาลทรัพย์นะคะ มีอยู่สามต้นจ้ะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใบก้ามปูแม่ค้ามีให้ตลอดนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ บรรจุห้ากิโล โอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ปลายทางแม่ค้าขอสิบกิโลขึ้นไปนะคะ ปลายทางส่งขั้นต่ำสตาร์ทสิบกิโลก็คือปลายทางจะอยู่ที่สามร้อยบาท ส่วนโอนนะคะ ถ้าท่านจะรับสิบกิโลก็จะไปเป็นสองกล่อง ยี่สิบกิโลก็จะไปเป็นสี่กล่อง ก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยสามสิบคูณสองคูณสี่แบบนี้ไปได้เลย เพราะว่าแม่ค้าจะแพ็คเป็นกล่องละห้ากิโลนะคะ ส่วนปลายทางแม่ค้าจะแพ็คเป็นกล่องละสิบกิโลให้นะคะ รับยี่สิบกิโลก็คือไปเป็นสองกล่อง แม่ค้าก็จะเขียนเลขกำกับไว้ที่หน้า หน้ากระดาษหน้ากล่องนะคะ บางครั้งอาจจะได้ของพร้อมหรือไม่พร้อมกัน เพราะขั้นตอนของไปรษณีย์ไทยก็คือเวลารับของแล้วเขาก็จะไปที่ศูนย์คัดแยกนะคะ ถ้าบางทีเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าอ๋อคนนี้อ๋อคนเดียวกันเขาก็จะมาพร้อมกันนะคะ มารถคันเดียวกัน แต่บางครั้งนะคะเขาไม่เห็น เพราะที่ศูนย์คัดแยกของต้องเยอะมากๆนะคะ เขาก็จะดูแค่ตามรหัสไปรษณีย์ว่า อันนี้ของจังหวัดไหนจังหวัดไหนจังหวัดไหน เขาก็จะแยกแยกแยกออกไปตามกอง แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกคนนึงก็จะมาเอาขึ้นรถไปนะคะ ก็จะตามกันไปเป็นอีกหนึ่งคันที่หนึ่งคันที่สองอะไรอย่างนี้ แต่ก็คือมาที่จุดหมายปลายทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าของหายหรือของจะไม่ครบนะคะ แม่ค้ารับประกันให้อยู่แล้ว สังเกตที่หน้ากล่องสมมุติท่านสั่งไปสองกล่องแม่ค้าจะเขียนไว้ว่าเลขหนึ่งกับเลขสองได้รับกล่องไหนแล้วก็คือถ้ายังได้ไม่พร้อมกันก็รออีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปรษณีย์ต้องตามมาส่งให้อีกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะ อ่าอันนี้ใบก้ามปูนะคะ ราคาที่แจ้งไปคือรวมส่งให้แล้วทั้งหมดนะคะ ผุดำธรรมชาติแบบนี้เลยใช้ดีมากนะคะ เนื้อดีแบบนี้นะคะอ่าหนึ่งกล่องห้ากิโลจะแพ็คเป็นถุงละหนึ่งกิโลให้ทั้งหมดห้าถุงนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปแบ่งปันแบ่งต่อเพื่อนบ้านได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะแบ่งปันเลยไปเป็นถุงเท่าไหร่นะคะ บางทีเราเอฟมาแล้วไง เพื่อนบ้านเห็น เพื่อนบ้านบอกอุ้ยเธอสั่งมาจากที่ไหนอะใช้ดีไหมอะฉันขอแบ่งไปลองได้ไหมอ่า เราก็สามารถทำการแบ่งปันได้นะคะ แม่ค้าก็เลยเลือกที่จะแพ็คเป็นถุงละหนึ่งกิโลให้นะ เพิ่มงานให้ให้ลูกน้องด้วยแหละให้ทำ <laughs> นะคะ ก็แพ็คไปเป็นถุงละหนึ่งกิโลสะดวกแก่การใช้ ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยแกะออกมา หรือถ้ายังไม่ใช้สั่งไปเยอะๆ ก็ไปแบ่งเพื่อนสมาชิกที่บ้านของเราได้นะคะ แบ่งกันไปเป็นถุงละโลถุงละเท่าไหร่ อ่ะแม่ก็คิดเงินเขาเอาอะไรแบบนี้เนาะนะคะ สามารถอยู่ในถุงได้นาน ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดนะคะ อ่ะก็ราคาที่แจ้งไปรวมส่งแล้วทั้งหมดใบก้ามปูนะคะ โทรได้เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไร สั่งแต่ใบก้ามปูไปลองใช้ก็ได้ บอนสีที่บ้านฉันมีเยอะแล้วก็ไม่เป็นไร เอาใบก้ามปูตัวนี้ไปทนุบำรุงนะคะ ไปเปลี่ยนวัสดุในการปลูกนะ เพื่อที่เขารากจะได้เดินดี หาสารอาหารไปเลี้ยงหัว หัวเขาโตขึ้นใบเขาก็แตกไวขึ้น ดินถ้ามันแน่นเกินไปรากมันเดินหาสารอาหารไม่ได้ ไม้มันก็ไม่โตนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตหน้าดินของเราแล้วก็นำไปนำไปใช้ได้เลยนะคะ มันจะอุ้มน้ำได้ดีนะคะ ตัวนี้มันเป็น มันจะมีใบก้ามปูจะมีชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่างนะคะ อันนี้จะเป็นตัวชั้นกลางก็คือที่เขาทับถมกันไว้ มันจะเป็นการหมัก มันมีความชื้น มันมีความยุ่ยแล้ว ถ้าชั้นบนสุดมันเป็นใบใหม่ ตัวนั้นมันเก็บความชื้นได้ไม่ดีนะคะ มันยังไม่เกาะน้ำ มันยังไม่อุ้มน้ำ เวลาเทน้ำมันจะไหลผ่านโจกเลย เห็นไหม สังเกตไหม อันนั้นก็ต้องเอาไปหมักช่วยเขาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก่อนใช้ ส่วนชั้นล่างสุดมันก็จะเป็นดินเนาะ เป็นดิน ดิน ดินหน้าดินก้ามปูเลยอะอันนั้นมันก็จะแน่นเกินไปถ้าใช้แต่หน้าดินตัวนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เป็นหน้าดินกับชั้นกลางนะคะ จะดีที่สุดนะคะ โอเคจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ รับอะไรแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรหาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด โทรได้ แอดไลน์ได้ นะคะ มีปลายทางให้จ้า เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ